สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสงขลาที่ทุกคนรอคอยครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม เลขวิ่งสงขลางวดที่แล้วไม่เข้านะครับ แต่ว่าเลขเพิ่น เข้ามาแล้ว สามสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลา เอฟ ซี ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผม งวดที่แล้วให้ สี่ ไม่มานะครับ งวดก่อนก็เข้านะครับ เขามา สามสี่งวดติดต่อกัน แต่ว่างวดที่แล้วบอกเขาก็ถือว่าก็มีเขาแน่ผิดแน่ครับผมเนาะส่วนมากเลขเพิ่นจะเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ เอฟ ซี ทางช่องกระถามมาเยอะมาก ให้ผมตามเลขวิ่งสงขลาให้หน่อยครับผมเนาะ เจ้าไหนเข้าก็คือเข้าครับผม เจ้าไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้าบ่มีการโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาดูเลขวิ่งเชียงรายก่อนครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายงวดที่แล้วครับผม ให้ แปด สอง เก้า มาครับ ให้ แปด สอง เก้า มาครับ แปด ลงล่างครับ เข้าที่ เจ็ด แปด ล่างครับ สอง ขึ้นบนครับ เข้าที่ สอง หก บนครับ นี่ครับ สาม ตัวมา สอง ตัวครับ งวดนี้เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ วันที่ สามสิบ นะครับ วันที่ สามสิบ เพิ่นจะส่งแนวทางมาให้ผมครับผม ถ้าส่งมาแล้วเดี๋ยวผมลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมาก ให้ผมตามเลขวิ่งเชียงรายให้หน่อย รอก่อนนะครับ รอก่อน มาครับผมมาดูอีกเจ้าหนึ่งก่อนครับ ของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับผม นี่ครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องบ่เห็นเยอะมาก ผมลงตั้งแต่ หลังเลขออกประมาณหนึ่งวันนะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมาก ให้ผมตามให้แน่ ผมก็เลยจะมาลง ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ เลขเพิ่นสองตัวมาตัวเดินดีมากครับผม งวดนี้ให้มาครับ ศูนย์กับสองครับศูนย์กับสองล่างอย่างเดียวครับ จับคู่ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ สอง ห้า สอง เจ็ด ครับ นี่ครับผม เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมาก ไม่เห็นของเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวเลยพหัสงวดนี้ ทั้งที่ผมลงคลิปแล้วนะครับ ผมลงหลังเลขออกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับ เอาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ โอเคครับ แล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดู เลขวิ่งผมก่อนฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับผมเลขวิ่งผมเองครับผมเนาะ ผมให้งวดแรกให้สามมาเลขออกครับผม สามเก้าห้าล่างสี่สามครับงวดต่อมาผมก็ให้สามนะครับ เข้าบนครับหกศูนย์สามล่างเจ็ดเก้าครับเข้าที่สามบนครับ งวดที่แล้วครับผมให้แปดนะครับ เลขออกบนครับหกสองหกล่างเจ็ดแปดเข้าที่แปดครับงวดนี้ผมให้เก้าครับงวดนี้ครับนี่ครับ แคปหน้าจออเดอร์ครับผมเนาะเลขวิ่งตัวเดียวของผมเองครับ ส่วนเลขวิ่งนครปฐมนี่ครับผม ซึ่งผมลงคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อวานครับวิ่งศูนย์บนล่างเม็ดเดียวครับวิ่งของแท้นะครับตัวละหนึ่งแสนครับผมเนาะงวดนี้ เพิ่นจับคู่ให้ครั้งแรกครับผม จับคู่ให้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดบนล่างกลับด้วยครับให้มาแค่สองคู่ครับผมเนาะส่วนใครรอ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมรอก่อนนะครับจะได้ก่อนเลขออกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ไม่วันที่สามสิบก็วันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับนี่ครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะส่วนเลขสองคู่นี้เป็นของเพิ่นเองครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม เลขวิ่งนครปฐมครับ นี่ครับของผมได้เก้า นครปฐมได้ศูนย์ครับ มาครับผมมาครับ จะมาเขียนเลขวิ่งสงขลาให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ธรรมดาครับผมเนาะผมจะลงคลิปเมื่อวานนี้แล้วพอดีเพิ่นโทรมาเที่ยงเที่ยงครับผมก็เลยลงบ่ทันให้เพิ่นครับผมเพราะว่าผมจะลงวันละสามคลิปเองครับผมเนาะ <coughs> ผมจะลงแค่วันละสามคลิปเองทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะไม่เกินนี้ครับผมถ้าเกินนี้ก็ ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าสูงสุดแล้วครับผมผมลงวันละสามคลิปหรือว่าสี่คลิปครับไม่เกินนี้นะครับผม เอา มาครับผมเลขวิ่งสงขามาแล้วครับเลขวิ่งสงขาครับ ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับเพราะว่ามีเพจปลอมเยอะแยะมากครับผมเนาะเพจปลอมเยอะมากครับ ปลอมทั้งเพจแล้วก็ปลอมทั้ง Facebook ครับผม ทั้งที่จริงแล้วนะครับผม ผมมีแค่ YouTube อย่างเดียวนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมลงคลิปบ่ถึงสิบนาทีครับผมเนาะเขาก็ดูคลิปผมไปแล้วลงทั้งเพจปลอมเขาพวกนี้เก่งมากครับผมเนาะ กะ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องที่ดูตอนนี้นะครับที่ดูตอนนี้ทางเพจอยู่นะครับให้มาติดตามทาง YouTube ไปดีกว่านะครับ มาครับผมเลขวิ่งสงขามาแล้วครับ เลขวิ่ง สงขาครับ เลขวิ่งสงขลา มาแล้วครับผม งวดนี้เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะงวดงวดนี้พหัสพี่มั่นใจมากนะครับพี่มั่นใจมากเพิ่นว่าครับผมเนาะ งวดนี้วิ่ง เจ็ดเม็ดเดียวครับผม วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างนะครับบนล่างครับ ส่วนใครรอเลขจับคู่นะครับเลขจับคู่ของเจ้าของเลขวิ่งสงขลารอก่อนนะครับ เพิ่นว่า จะได้ วันเลขออกหรือว่า ก่อนเลขออกหนึ่งวันนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลาเจ็ดเม็ดเดียวครับบนล่างครับ ลงวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกเจ็ดครับนี่ครับ เจ็ดเม็ดเดียวครับเลขวิ่งสงขลาครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ เจ็ดเม็ดเดียว นี่ครับผม ส่วนมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากเลยนี่ครับผม ของ แม่สระบุรีครับเมื่อวานลงคลิปไปนะครับผมนี่ครับโค้งสุดท้ายของแม่สระบุรีครับ บนครับวิ่งเจ็ดครับ ศูนย์หกเจ็ดเม็ดเดียวครับล่างครับ วิ่งเก้าครับเก้าหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับนี่ครับผม หลักสิบล่างครับ ศูนย์ เจ็ดเก้าครับหลักสิบล่างครับศูนย์เจ็ดเก้าครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าเอานะครับถ้าเอา เลขวิ่งนี่ครับผม นครปฐมมาใส่ แล้วก็ของผมมาใส่นะครับนี่ครับ จะได้ที่ เอฟ ซี ลองดูนะครับ นี่ครับผม จะได้ที่ ของผมเก้าครับ เลขวิ่งนครปฐมได้ศูนย์ครับวิ่งสงขลาได้เจ็ดครับ หรือว่าจะออกเก้าศูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ด ศูนย์เก้าดีครับนี่ครับผมเนาะ ผมว่าเลขงามนะครับผมกดนี่เก้าศูนย์เจ็ดครับหรือว่าเจ็ดศูนย์เก้าหรือว่า อ่า เจ็ด เก้าศูนย์อย่างนี้นะได้นะครับผมหรือว่าศูนย์เจ็ดเก้าได้นะครับนี่ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับ